การเด็กเกิดนิดนึงนะครับ
ครับเนี่ยก็คือตอนที่เกิดเรื่องกันก็คือเขาเรียกไป คุย
คุยนะครับ
ครับเรียกไปคุยก็ถามว่าเออผมมาหน้าเรื่องเขาได้ไปเนี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าคือบางอย่างนั้นเราเราเราจะพูดมังไม่ได้เพราะมันเป็นในนู่นอยู่
อ่าครับ ครับ
ครับอ่าเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ต่อยผมมาพอต่อยผมก็ต่อยลบไปสองมัด
ครับ
เขาก็ลุ้นแต่ว่าตอนที่เขาลุ้นนั่นคือเขาพยายามจะชักปืนก็แต่เขานั่งอยู่ที่ปืนมันมันนั่นไม่ได้
อ๋อ
ชักไม่ได้ก็เขาหยอกขึ้นมาก็เขาถอยหลังท่ามกาวเขาชักปืนยิง ยิงนัดแรกต่อหน้าผมเลยก็คือห่างกันประมาณว่าครึ่ง
อืม
พอยิงปุ๊บความรู้สึกนี่ขนลุก ขนวิ่งตั้งเป็นกำแพงเลยขนตั้งขึ้นว่า นัดแรกพอผมก็หลังจากนั้นผมก็วิ่ง วิ่งมาแอบ ตีหลังพี่เขาอีกคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่รู้ว่าเขาทับกี่นัดนะแต่ว่าตีโรงพักเขาว่าทับไปสามนัด
โอ้
ซ้อนๆกันเลย
ก้นโป่งเลยนะ
กับคนตังตังเหมือนหมดวิ่งตามตัวเราเนี่ย
ตัง โอ
หมดวิ่งเหมือนหม้ดวิ่งไต
นี่ก้นว่าโป่งเลยผม
ครับผมวิ่งขึ้นว่าวิ่ง นั่น
อ๋อ
ครับประมาณนี้
โอ้
ครับผม สุดยอดเลย
นะ ก้องเตก้องเต
ห้องเตแน่นอนครับ
อ๋อ ดีเลยแล้วปากคุ้มครอง
ครับผมนั่นครับ
นะก็ให้โชคดีเลยอ่ะ
ครับผม
กับกับพ่อท่านจรูญว่าก็บังเขาปกป้องคุ้มครองจ้าโอเค
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ